สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็คือจิกจะมาเฮ็ดเมนูปลาทูนึ่งพร้อมกับผักนึ่งแล้วก็กินกับแจ่วกะปิ พอดีจิกเลื่อน TikTok แล้วเห็นเขาเจ้าเฮ็ดกินหั้นนะยากยากก็เลยจะเฮ็ดเมนูนี้กิน พอดีถึกจังหวะที่จิกหากะสั่งปลาทูมาพอดีมาฮอดมื้อนี้หั้นนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลย ก่อนอื่นเมื่อจิกก็จะกะเกียมหม้อหั่นพร้อมกับปลาทูหั่นสองโต พอดีว่าแพ็คนึงมันมีสองโตหั้นนะ ถ้าหากว่าจินึ่งแต่ตัวเดียวแม่มันพัดจิบ่แม่นปลาทู เอาเป็นว่านึ่งหมดหั่นซะ ก็จะเอาปลาทูหั่นมาล้างน้ำทำความสะอาดหั่นซะก่อน พอล้างน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วหน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย อันส่วนว่าผักกับหั่นจิกก็ได้ล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผักกับที่จะนึ่งในมื้อนี้ก็คือมีหลายแฮงมีทั้งมะเขือ แล้วก็มีเห็ดหอมหั่นนำสองดอก พร้อมกับมะอื้ออ่อนหั่นสามบิง แล้วก็มีมะแครอทหั่นแด่ครึ่งหัว จิกจะนึ่งแต่จำพวกที่มันสุกหยางหั่นซะก่อน ก็จะเอามาจัดเรียงในหม้อซึ่งนึ่งหั่นล่ะแต่ว่าหม้อน้อยแน่จักหน่อย หลังจากนั้นค่อยเอาปลาทูหั่นใส่ลงไป ปลาทูนี่นะทุกคนจิกซื้อมาในราคา หกพัน วอน จิกคิดว่าราคานี้นะปลาทูที่ได้มาก็คือตัวงามงามรู้สึกว่าบ่สมกับราคานะทุกคนเพราะว่ามันได้เกินราคาหั้นนะ หลังจากที่จัดเตรียมเข้าหม้อซึ่งหั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วจิกก็จะไปนึ่งปะไว้ จิกหากะซื้อหม้อใหม่มาเป็นแนวใดแน่ทุกคนงามอยู่บ่ราคาหม้อก็คือ เก้าพัน วอนรวมทั้งค่าส่งก็คือ สิบสี่พัน วอน หลังจากนั้นจิกก็จะมาเฮ็ดแจ่วกะปิ เครื่องหอมที่จิกใส่แจ่วก็จะบ่มีอิหยังหลายก็จะมีกระเทียมแล้วก็หัวหอมใหญ่แล้วก็จะมีมะเขือแห้งหั่นห้าหน่วย หลังจากนั้นมาเราก็ไปคั่วไฟอ่อนๆก็จะคั่วแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสุก หลังจากที่เครื่องหอมเราสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจิกก็จะใส่กะปิหั่นลงไป ที่จิกใส่กะปิหั่นลงไปนำก็ญ้อนว่าจิกจะเอาไปคั่วให้มันมีกลิ่นหอมซะก่อนคันแม่นแท้มาเนาะจี้ใส่ใบตองแม่แห้งคักเลยทุกคนเอ้ยแต่ว่าอยู่เฮือนจิกก็คือบ่สามารถดังเตาฟืนเตาไฟได้เลย หลังจากที่ทุกอย่างหั่นสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่ครกเครื่องปรุงที่จิกใส่ก็จะมีแป้งนัวแล้วก็น้ำตาลหั่นน้อยนึง หลังจากนั้นก็ตำให้เข้ากัน พอตำให้เข้ากันแล้วซิมเบิ่งรสชาติแล้วก็คือจางจิกก็เลยใส่น้ำปลาหั่นลงไป พร้อมกับใส่น้ำล้างหม้อหั่นลงไปในน้อยนึง หลังจากนั้นก็คนโคเลโคเลให้เข้ากัน แล้วก็จะใส่น้ำมะนาวหั่นลงไปน้อยนึง น้ำมะนาวแท้จิกบ่มีมะนาวสดดอกจิกมีแต่มะนาวกองก็พอแก้ไขได้ต่างอยู่ ส่วนรสชาติแจ่วหั่นก็จะประมาณว่าส้มเค็มหวานหน่อยนึง หลังจากที่คนโคเลเข้ากันแล้ว หลังจากนั้นเราก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ นี่อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาที่ได้หอมเครื่องหอมขนาดเลยบัดนี้ยังแต่หม้อนึ่งปลาทูเฮาบัดนี้นะหม้อนึ่งปลาทูเฮาก็คือสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นจิกก็จะใส่ผักหั่นลงไป ส่วนเอาว่าผักหั่นนึ่งก็บ่โดนดอกทุกคนเอ้ยจิกนึ่งพอให้มันยอบแล้วก็ปรุงแบบว่านึ่งพอฆ่าเสือซื่อๆหั่นนะ หลังจากที่ทุกอย่างสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจิกก็จะจัดใส่จาน จิกเป็นคนนึงที่ตกแต่งอาหารนะบ่เป็นตาแซ่บอะทุกคน แบบว่าตกแต่งหน้าจานบ่เก่งว่าซั่นซะ แต่อันส่วนว่ารสชาติอาหารนั้นก็คือพอกินได้ ในตอนนี้ก็คือกลิ่นปลาทูนะหอมหอมทุกคน เบิ่งมะเขือที่จิกนึ่งอะทุกคนก็คือเละดีขนาด โตที่ยังเป็นหูเป็นหางก็ยังมีแต่เห็ดกับมะแครอทแล้วก็มะอึปลาทูที่จิกสั่งมานะยังสามแพ็คอะทุกคนสำหรับใครที่อยากให้จิกเฮ็ดเมนูใดนั้น สามารถมาคอมเมนต์บอกได้เด้อสำหรับในตอนนี้จิกขอตัวไปกินข้าวก่อน มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกัน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จิกเด้อบ๊ายบายไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า